ครับกับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วิจะมารีวิวเป็นงานเลี่ยม อ่าเหรียญแสตมป์นะครับรอห้ากรอบทองครับผมฝังเพชรนะครับ ชุบสองสีนะ ก็ <coughs> อันนี้เป็นแบบที่ลูกค้าเลือกเองนะครับ ต้องการเขามีห่วงเป็นสามบอลแบบนี้นะแบบออกแบบคล้ายๆแบบจิวเวลรี่นะแต่ไม่ใช่อันนี้เป็น กรอบทองเปอร์เซ็นต์สูงของทางร้านทำนะครับถ้าฝังไม่เยอะอย่างเงี้ย ยังใช้เปอร์เซ็นต์สูงได้แต่ถ้าฝังที่เป็นแบบ รายละเอียดและเพชรเยอะๆใหญ่ๆเงี้ยควรจะต้องใช้เป็นงานจิวเวลรี่นะครับอ่าก็ ลูกค้าเลือกงานแบบนี้นะครับก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เพชรนะครับเป็นเพชรสามตังนะฮะ เพชรแท้นะ น้ำเก้าแปดนะทางร้านใช้น้ำเก้าแปดชุบสองสี ชุบหน้าตรงนี้ให้เป็นสีขาวเพื่อให้ขับเพชรออกมาให้มันสว่างขึ้นนะครับ แล้วกรอบขัดมันเงานะเป็นงานร่วมสมัยดูทรงนี้ก็จะเป็นดูเหมือนเหมือน อ่าเขาเรียกไงสากลมากขึ้นนะเป็นงานเชิงเชิงล็อกเก็ตนะดูให้ความโดดเด่นกับตัวเหรียญตรงกลางมากกว่าตรงกรอบนะแต่ก็ มีความวาวแล้วก็มีความเขาเรียกยังไงดู ดูเข้ากันดูไม่เยอะและไม่น้อยนะดูคล้ายๆมินิมอลอะไรประมาณนั้นกับ feeling จะประมาณนี้นะครับจริงๆถ้าขัดมันเงาอย่างเดียวเลยก็ได้แต่ ส่วนมากตรงนี้ก็จะเป็นหยิกยักขึ้นคลื่นและลักษณะบางทีก็เข้าบางทีก็ขึ้นมุมคนละขอบ ตรงกลางนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่อันนี้เขาใช้ตรง center เป็น ฝังเพชรนะครับก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะขอบข้างๆก็ขัดมันเงาปกติด้านหลังขัดมันเงาปกตินะครับ ตัว ตัวกรอบนะครับใช้ทองอยู่ประมาณ สี่จุดเก้าแปด กรัมนะก็ไม่เยอะไม่น้อยนะหนึ่งสลึงนิดๆนะฮะ เพชรเป็นเพชร น้ำเก้าแปด วี วี เอส นะครับเป็นเพชรสามตังหนึ่งเม็ดนะครับ เราพูดถึงตัวเหรียญนะเหรียญเป็นเหรียญแสตมป์รอห้าเนื้อเงินลงยาวัดพัฒนารามนะพัฒนารามจังหวัดอุดรธานีปีสองห้าสามหกนะ detail รายละเอียดอยู่ด้านหลังนะครับอันนี้ search ปุ๊บข้อมูลเนี่ยมีมีเยอะมากเลยนะครับ หาไม่ยากนะครับลักษณะแบบนี้โอเค ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของคลิปนี้ไอ้ของชิ้นงานนี้อยู่หลังคลิปนะครับท่านใดสนใจนะครับที่มีมีทรงแบบนี้อยากเลี่ยมแบบนี้แล้วก็อยากเลี่ยมลักษณะแบบนี้ detail ลักษณะคล้ายๆแบบนี้ก็ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้นะ ไลน์ add ผมขึ้นไว้ต้นคลิปตรงซ้ายล่างนะครับทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผม ก็ มาทักมาถามน้ำหนักของพระองค์นี้หมายถึงพระน้ำหนักของกรอบพระกรอบพระองค์นี้นะกรอบองค์นี้เท่าไหร่หรือแบบอื่นก็ได้นะครับก็ ยินดีให้บริการนะครับผมก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานกรอบพระแหวนนามสกุลหรืออการขึ้นกรอบแบบจิวเวลรี่อะไรอย่างเงี้ยครับ detail รายละเอียดนะครับก็มีแบบอยู่แล้ว ส่งแบบมาแล้วให้ผมประเมินคร่าวๆว่ากี่บาทก่อนส่งพระมาทำก็ได้หรือจะเข้ามาด้วยตัวเองก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับที่เหลือฝากติดตามช่องนะห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok แล้วนะครับผมสวัสดีครับ